สวัสดียามเย็นครับผม วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำเมนู ต้มจืดกันครับผมพอดีไปตลาดโลตัสมาก็ได้เครื่องต้มจืดมา เดี๋ยวเรา ไปจัดเตรียมเครื่องกันครับ ก่อนครับผมก็จะมีเต้าหู้สองอันครับผม แล้วก็ ลูกชิ้นเดี๋ยวเราจะ นำมาสับก่อนครับผม ไปเราไปจัดเตรียมเครื่องกันครับผมแล้วก็คนอร์ แกงจืดรสเห็ดหอม ช่วยด้วยครับผม ไปครับ ไปจัดของกันครับผม ใส่ผักกันเลยครับผมนะฮะ หั่นยาวๆหน่อยครับผม โชว์โชว์ ผักกาดขาว มีสองชิ้น หั่นเข้าไป วันนี้กินแบบง่ายๆครับผม สวยงามตามท้องเรื่อง จัดผักรอกันเลย ก็มีแครอทครับผม แครอทสี่ชิ้น เด็ดฉีกออกมาเห็ดหูหนู ไม่รู้ใครเขาตั้งชื่อว่าเห็ดหูหนู ทำไมหูมันเหมือนหนูหรือไงเขาเลยเรียกเห็ดหูหนู โอเค เรียบร้อยแล้วเราก็จะมี เพื่อให้มันเข้ากับเนื้อของหมูให้มัน เนื้อหมูมันมีรสชาติหอมครับ แล้วก็พริกก็ ปากเข้าไป ปากเข้าไปกับด้านสับไปเรื่อยๆครับผมสับจนละเอียด กลับอีกด้านหนึ่งครับผมพอแล้ว ตอนนี้ ผงพริกไทยมันก็ซึมเข้าไปแล้วครับผม ตอนนี้เราก็สับให้มันสยายก่อนที่จะลงหม้อ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปเตรียมตั้งน้ำกันก่อนเลยนี่ เราใช้เป็นเตาถ่านครับผมตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วครับผม เราเตรียม คนอร์รสเห็ดหอมครับผม จัดลงไป สักก้อน ลงไปเลยครับผม เห็ดหอมหอมเห็ด ยังไม่ทันได้ใส่หอมซะแล้ว ใส่ลงไปเลยหนึ่งอุ๊ย น้ำกระเด็นครับผม เราทำกินเองครับผม อ่า เริ่มเดือด แล้วก็ นี่ครับผมผักที่ใส่ไว้เราจะใส่แครอทลงไปก่อน เพราะว่าแครอทเนื้อมันแข็งครับ ครับผมหมูที่เราสับไว้สับไว้เมื่อสักครู่เราก็เอามาปั้นให้เป็นก้อนครับผมนะฮะเราไม่เป็นแผ่น เราคนแป๊บ คนให้ตัวขนอมันแตกก่อนครับผม ต้มจืดไม่ต้องทำอะไรเยอะครับผมเอาแค่นี้พอ ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะเลย น้ำมันจะได้พอดีของมันเลยครับผมใส่คนอสองก้อน ลงไปเลยครับหมูที่เราปั้นไว้เป็นก้อน โอ้โถ โถ หมูที่เราสับใส่กับพริกไทยพริกไทยป่น บ้านๆเลยครับผม ใส่ลงไป ให้หมูสุก ตามด้วย นี่เลยครับผม เต้าหู้ไข่ ลงไปก่อนเลย มันก็เลยแล้วเราก็จะปิดฝาไว้ ผักเราไว้ใส่ที่หลังครับ ผ่าครึ่งเลยครับผมง่ายสุด แล้วเราก็ปิดฝาไว้ก่อน ครับผมตอนนี้เราก็มาลุยขั้นตอนต่อไปกันเลยครับผม อ่า นี้ เราก็ ใส่ลายไปใส่ที่หลังสินี่ ผักกาดขาวครับผมลงไปเลย ไม่ต้องคนครับผม ใส่ลงไปนี้เลย จะได้น้ำ ความหวานของผักออกมาช่วย ลงไปให้หมดอย่าให้เหลือเสียดายเสียดาย อืม อืม ลงไปเลย ตัดตัดมันออกหน่อยครับผม โถ ลงไป แล้วก็เห็ดหูหนูครับผมลงไปเลย พวกนี้สุกไว ไม่ต้องกลัว ครับผมก็จะมีพิเศษอยู่นิดนึงครับผมผมจะใส่พริกที่เราซอยเป็นท่อนๆไว้ครับผม ใส่พริกกะเหรี่ยง นะฮะ เอาความเผ็ดเข้ามาช่วยหน่อยครับผม ใส่ลงไปเลย โอ้ ครับตามด้วยสาหร่ายทะเล ได้มาสองแผ่น ลงไปเลย แหลม ลงไปกดลงไปในน้ำครับผมสาหร่ายทะเล แล้วก็ต้นหอม ที่เราใส่ไว้ใส่ไปเลย ขึ้นช่ายครับผมใส่ลงไปเลย แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้สักครู่ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดฝาดูกันครับผม โอ้โหสุกได้ที่แล้วครับผม ก็จะได้ประมาณนี้เลยครับผมนะฮะ เอาแบบ น่ากินครับผม ไม่ให้มันเละมากครับผมก็ ชิมดูรสชาติ อืม พอดีเลยครับผมน้ำผักหวานออกมาพอดีใช้ได้ อันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วครับผม ก็จะได้สีสันประมาณนี้เลย หมูผักอยู่ในหม้อเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไว้กินข้าวครับผม ก็ชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผม เมนูง่ายๆอ่าฮะ เป็นไงครับผม โอเคนะครับผม บ๊ายบาย